การปฏิบัติธรรม ย่อมได้อรรถได้ทำปฏิบัติความดีงามต้องได้ความดีงาม ปฏิบัติเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถึงสุดยอดแห่งความดีทั้งหลายเช่นนิพพาน ท่านผู้สิ้นสุดวิมุตติหลุดพ้นแล้วนั่นแหละบารมีของท่านเต็มที่แล้วบรรลุธรรมเปิ่งผ่านเลย ตั้งแต่นั้นต่อมาไปอีกไม่มีคำว่าจะมาเกิดมาตายอีกไม่มี ถึงนิพพานนิพพานเที่ยง บรมสุขเที่ยงตลอดไปเลยนั่นแหละอำนาจแห่งการสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้พี่น้องทั้งหลายจดจำเอาไว้แล้วไปปฏิบัติฝนตกมาจากบนฟ้าทีละหยดละหยาดมันทำไมทำท้องฟ้ามหาสมุทรให้เต็มด้วยน้ำได้เพราะอะไรเพราะมันตกไม่หยุดตกไม่ถอย มหาสมุทรก็เต็มด้วยน้ำได้นี่การสร้างคุณงามความดีของเราสร้างมากสร้างน้อยไม่หายไปไหน เพิ่มขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นโดยลำดับสุดท้ายก็หนุนเราให้ถึงนิพพานนั่นแหละมหาวิมุตติมหานิพพานอยู่ตรงนั้น ให้พากันจดจำมานะ เรานี่สร้าง มาเต็มกำลังความสามารถเฉพาะชาตินี้ก็คือตอนบวชเป็นสำคัญมากนะ พอบวชเข้าไปแล้วก็สร้างแต่ความดีตลอดไม่เคยมีเจตนาจะทำความชั่วช้าดมกไม่เคยปรากฏในใจของเราเลยตั้งแต่วันบวชมาจนกระทั่งป่านนี้ แล้วการบำเพ็ญธรรมทั้งหลายก็เหมือนว่า คราวนี้เรียกว่าเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลย จะให้ถึงนิพพานในชาตินี้ จะให้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้จี้อยู่ตลอด จะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ตามเข็มทิศทางเดินนี้มันพุ่งต่อแดนนิพพานตลอด นี่แหละความอุตสาห์พยายามมันต้องบึกบืนคนเราถ้าความมุ่งมั่นมันหนักขนาดไหนแล้วความพยายามต้องหนักขนาดนั้นแหละเราก็พยายามเต็มกำลังความสามารถ จนกระทั่งถึงความสมหวัง หมดทุกอย่างแล้วเราในชาตินี้มาหมด จุดที่จิตหลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบธรรม นี่เรียกว่าหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องในจิตใจให้รับความทุกข์ ความสุขเหมือนโลกทั่วๆไปอีกแล้วนี่เราก็ได้สร้างมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นที่ประจักษ์ใจ แล้วหายสงสัยแล้ว ในการสร้างความดีทั้งหลายหนุนให้ถึงจุดนี้แน่นอนดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านผ่านไปแล้วมาสอนพวกเรา พาดบันไดเอาไว้ให้พากันทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนานะ นี่เรียกว่าการก้าวเดินตามทางของศาสดาจะถึงนิพพานในวันในวันหนึ่งแน่นอน เพราะเราก้าวไม่หยุดก้าวไม่หยุดนี่เราก็ได้ช่วยโลกเต็มกำลังความสามารถของเรา ในชาตินี้ชีวิตของเรานี้อยู่เพื่อโลกเท่านั้น เราไม่เคยคิดว่าจะอยู่เพื่อเราเพื่ออะไรอีกไม่มี ถ้าหากว่าเราจะเทียบความเป็นกับความตายในตัวของเรานี้มีน้ำหนักเท่ากัน ความเป็นอยู่ กับความตายไปมีน้ำหนักเท่ากันตายเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้นไม่มีขัดข้อง แต่นี่ มาแยกให้ความเป็นอยู่มีน้ำหนักมากกว่าก็เพราะทำประโยชน์ให้โลก เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ได้ทำประโยชน์ให้โลกต่อๆไปดังที่มาทำประโยชน์อยู่เวลานี้นะถ้าตายแล้วมาอย่างนี้ไม่ได้นั่น เราจึงยกน้ำหนักให้อยู่กับความเป็นอยู่มีน้ำหนักมากกว่า เมื่อถึงกาลเวลาแล้วค่อยไป ถ้าธรรมดาแล้วไปเมื่อไหร่ได้เลย แต่นี่เห็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องส่วนรวมบรรดา โลกมีอาศัยพึ่งเพียงอรรถธรรมบุญกุศลต้องได้คอยชี้คอยแนะ ให้ <coughs> พากันปฏิบัติดำเนิน ธรรมพระพุทธเจ้านั้นเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานศาสนาพระพุทธเจ้าไม่สงสัยแหละ เราหายสงสัยเรื่องบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมีหายสงสัยโดยประการทั้งปวงกราบพระพุทธเจ้าอย่างราบเลย ว่าผู้ที่รับสั่งมาแล้วไม่ผิดแม้นิดหนึ่งไม่มีเลย ว่าบาปมีมีนั่น ใครจะฝืนว่าไม่มีเท่าไหร่ก็จมไปทั้งนั้นแหละฝืนธรรมพระพุทธเจ้าคือธรรมของจริง ที่ว่าไม่มีคือคำหลอกลวงตัวเองนั่นพาให้จมได้นะ นรกสวรรค์มีมีมากี่กับกี่กันแล้วพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาตรัสรู้ก็มาเห็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้วนี่ทั้งนั้น แล้วนำมานี่มาสอนโลกพวกเราทุกวันนี้ ให้พากันเชื่อพระพุทธเจ้านะ ถ้าเชื่อกิเลสในหัวใจเจ้าของไม่ว่าท่านว่าเรามันจะลบหมดนะบาปไม่มีบุญไม่มี นรกไม่มีสวรรค์นี่ไม่มีนิพพานนี่แล้วมันจะสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าเรามาตายแล้วจมเลยนั่น มีหรือไม่มีมันถึงได้จม ฟังที่น่ะ นั่นแหละเชื่อกิเลสอยู่ในหัวใจของเจ้าของพาให้ล่มจมถ้าเชื่อธรรมซึ่งมีในหัวใจของเจ้าของอีกพาขึ้น ฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆจนถึงแดนแห่งนิพพานได้ พากันจดจำเอานะ